สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ งาน คอนเสิร์ต ปิดวงนะครับของ หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สดๆจากหน้างาน ที่โรงเรียนบ้านแพงหนองเรือนะครับตำบล แพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขณะนี้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ทยอยกันเข้ามา เรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ ตอนนี้ที่เวทีนะครับก็กำลังทำการ ทดสอบเสียงนะครับ
เดี๋ยวขอขอไมค์ร้องของของนักร้องขึ้นนิดนึง มอนิเตอร์
เอฟ ซี ตัวน้อยก็มาด้วย พ่อค้าแม่ขายก็ เต็มพรึบเลยนะครับ มีอาหารอร่อยๆให้ กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ ทานกันอย่างอร่อยๆแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้ วันนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับ สนาม สนามกว้างขวางนะครับวันนี้ รองรับ ผู้ชมนะครับ เป็นเรือนหมื่นคนเลยนะครับวันนี้สนามใหญ่โต โอ อาร์ ทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพา ทุกท่านเข้าไปดูข้างในงานนะครับว่าบรรยากาศ จะมี ผู้ชมเยอะหรือยังนะครับนะเดี๋ยวไปไปดูกันเลย
สวยถึงได้บึกบึนไง ก็เหมาะสมกับลูกสะใภ้ครูไม่ใช่เหรอครูชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ตามเลย
เป็นคนพาคนแต่ไกล
คิดเห็นใจแฟนไม่
นี่คือบริเวณสนามที่
บอ ก
ทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ
ถือปะคะ ขอโทษค่ะ
คืนนี้มีอีหลาอุ๋งอิงมาด้วยนะครับ น้องอุ๋งอิง
ขอโทษค่ะ
เนี่ยตอนนี้ก็
ข่อยคัดแต่เนี้ยอ่ายเลย
กำลัง check sound อยู่พอดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเกาะติด ที่หน้าเวทีนะครับ มาทันเวลา check sound พอดี นี่ให้ดูผู้คนนะครับ คนที่เข้ามาข้างในงานแล้ว
คิด แต่ว่าเขานั้นมีใจ
เยอะพอสมควรนะครับ
เจ้าของ น้ำจอบน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอง
ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ
ข้างเดียวเกือบ
อันนี้สองทุ่มกว่าๆ
แค่เขาเยี่ยมก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา
นี่
เหมื
น้องอุ๋งอิงมาแล้ว
อน ใจ เป็นจังไดล่ะทีนี้เขาป้าโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งร้องไห้ น้ำตาไหล ปานฟ้า
เจอกันแน่นอนนะครับกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ
ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
วันนี้ มา ทำการแสดงบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
จบแล้วเอาว่าตาย ก่อนหัวใจแหลกลาน
เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ
คิดตั้งนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บยังจะไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไป ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เกือบ กลับไปแล้วกันอ่อนร้อนไป เป็นไงล่ะทีนี้เขามาต่อตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สูงให้เจ้าของได้นั่งร้องไห้ น้ำตาไหลทุกบานฟ้า ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ใน ฝันจบแล้วเอาสารคนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็อยากสิคุยเอาใจไปหามองเดียวเพียงแต่ไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของครั้งเดียว ที่เป็นของแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักที่เป็นของฮักเป็นไงก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานคนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ยังสิเพื่อใจไปหามองเห็นเพียงแต่ไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
แน็กนฤพลก็มานะครับ เนี่ยอยู่บนเวทีแล้ว พระเอกหนังเจ็ดร้อยล้าน
เจ็บก็ยังออกมาอยู่
ฟังอะไรก่อน ฟังอะไรก่อนว่างัน
ครับ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่ที่น้องมา
ครับเจ็บก็ยังออกมาอยู่
เน็กนฤพลนะครับ
กัน
อันมา
เน็กนฤพล
กันไอ้บอกมาอีหลาสิลองถือเนื้อบ่บางที
ถามเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อน
ครับ
อันนี้ นี่นี่ออกมาทำอะไร
ครับผมต้องออกมา sound check ครับ
ฮะ
ผมจะออกมา sound check เลยครับ
เอาเช็ค
เห็น
ออกมากันยากผู้นั้นผู้นี้เขาเอาเก้าอี้มาให้
นี่ นี่นี่เห็นเป็นแบบนี้นี่การแสดงก็คืออะไร
เอาเป็นการแสดง
แม้ครับเพราะเข้าสู่บทบาทของการแสดงอ้าอย่าเอาไป
งั้นเอาทิ้งไปเลยไหม
เข้าสู่บทบาทของการแสดงนี่ผมสามารถถอดเปลือกแล้วก็เป็นหมอลำได้เลย
อ๋อ อ๋อที่
ครับ นี่แหละเช้าเช้าแล้วเหรอพ่อ เออไปแล้วไปดิ อาจจะกระซิบลูกเอา
อาจารย์กันจะเศร้าเลยอาจารย์ที่กินข้าวกินน้ำหรือเปล่าครับผม
ไป ไปเอออย่าฟังไปเอ้ยให้ผม sound check เพลงผมก่อนได้ป่ะเนี่ย
ผมคนมาตั้งอาบน้ำอยู่
เออเดี๋ยวแป๊บเดียวเพลงเดียวนะอาจารย์เนาะ sound check ให้ผมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยนะครับผมเล็กนฤพลนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ฮะ
เจ้าเป็นทีมนี้กันทุกคนน่ะ
แม่นครับน่ะผู้อยู่ในป้ายโคโลอยู่ไหน
ใช่ใช่
ว่าน่ะ
โอ้คือกันก็ละเนาะ
เอ อก็บ่คือกันมาได้หรอกครับผม ผม sound check เพลงตัวเองได้ไหมครับขอขออนุญาต
ครับ
ร้องผลงานเพลงของตัวเองซาว ไอ้จบแบบเท่ๆนะครับไอ้เพลงผมครับ
เจ้าได้ดี
แม่นครับ
จบแบบเท่ๆนี่ของเจ้านะ
ของผมครับเด็กนฤพลไปเบิ่งรถกับเครดิตขึ้นชัดเจน
เมียนบอก
แม่นครับ
อุ้ยที่เนี่ยผมเห็นบอลจูร้องแล้วเพลงเล่าเนี่ย
เฮ้ยบอลโจโคเบอร์ผมด้วยครับ
ผมว่า
แม่ แต่จริงๆผมเห็นเพลงนี้ผมสั่งเพลงนี้ขึ้นมาก่อนตัวครับ
นี่
ครับ
แล้วผมอยากฟังให้
จบแบบเท่ๆครับ โอ้ นี่ นี่หนังใต้อ่อตัวนี้
นี่ โอ้บ่เห็นบ่เห็นบ่เสือ
โมเห็นโมเมนโมมี
เอาดิ
บอเสือกับยาบวบยาไก่
อยากดูบ่ได้เว้าน้ำ
อ๋อวะครับ
เออ
ครับ ได้ปะครับเพลงผมผมว่าเพลงผมเพลงนี้ดังอยู่นะจบแบบเท่ๆเนี่ย
โอ้บ่น่าเชื่อได้ว่าเป็นเพลงหนึ่งเลย
แม่น ก็ ผลงานเพลงนี้ฝากถึงใครที่นำไปร้องนะครับผมเห็นผมเห็นที่ไปร้องบ่อยๆก็บอสโจยมนินทร์
ที่เอาไปร้องบ่อย
ครับวันนี้ผมจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ ครับผม โอ้ ทำไปขนาดมันจะได้ยินมันได้ยินอีกว่าครับ ผมมองนี่ได้ยินสั้นนะมันมองครับ มองนี่แล้วเนาะ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
ๆส่วนส่วนจังหวะพี่น้องกับเพลงไทยอ้อ
หูเบิ ดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโกยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อ ลาแกล้งปันไม่ตายเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ท้าพาดองความสูงเสียงลา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไป เสียจึงได้กลั้นใจทนหนาวจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าก็ลบเจ้า จากใจ ขอบคุณครับโอ้น่ารักนะ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเว ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องหักเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผู้แขนส่งทางยินใจน้ำเด้อเย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบจุ่มตุ้มแม่นอายสิกุมหัวใจ สำนัก
อย่าให้แม่ล่ะ อย่าให้
ครับ เพลงผมนะเพลงผม เพลงผมเพลงผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณรางวัลนำใจครับผมโอ้ สู้ๆครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ได้คนติดตามครับเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผล อยู่ละได้ข่าวคาดองต้องสูงเสียดหน้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา มือเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำได้กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆคืนใจน้ำเขา หลงเหงา น้ำน้องกับเขาเมื่อเจ้าเศร้าลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มตกแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆมันอายสิกุมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อเย็นให้ซุ่ม ตกแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆนั่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ป้า เพลงข่อยเสื้อแล้วว่าเพลงเจ้ามาที่นี่
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน อันที่เห็นนั่งอยู่แบบนี้ก็คือบ่แม่นบ่อยากลุกนะครับมันลุกบ่ได้เด้
อุ้ยเจ้าเฝ้าลุก
ครับ
ปาด
เป็นบ่
คันเจ้าพ่อร้องนี่ข่อยบ่เสื้อได้มาบ่โจเพลงเจ้าไป cover
โอ้ยครับพ่อโจกับน้องในวงการครับ
เออ
แมนครับ
เอาเพลงเจ้าไป cover แม่นบ่
เป็นแต่ได้อยู่ดนบ่เนาะผมเอาครับนี่ออกไปกัน ไอ้หูในเด้อได้หยอกกัน ครับ ก็สิยายด่ามาใช่ผมเนี่ย ครับ
บ่มีดอกบ่มีดอก
พ่อโจเพลงผมไป cover ครับเพลงนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในรูปแบบการเฮ้ยหยังได้นี่
ฮะ
หันมาหยังก้อนนี่เหรอ
ลุกแล้วบาด
ลูกกินไอ้ยาวคนมาทั้งนี้เดี๋ยวนี้แม่
โอ้เป็นอย่างครับ
โอ้ยมัน
แสดงว่าแสดงว่าพ่อพ่อถือกับดากมาได้ด้วยนะ
ว่าแล้วเนาะ
โอ้ยยังล่ะนี่หมุนหมุนเนี่ย
เอาเอา มันกระด้งมั้ง
ป้าดิโต ครับ มวนบ่ครับ
อุ้ย
โอ้นั่งคือประชุมผู้ปกครองเนาะครับ
พ่อแมน
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
พ่อแมน
เออไหนเห็นว่าเห็นน้ำดีดี เออ very good
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ เอาไปสำนีกันแล้วกันครับขอบคุณที่ให้ค่าเบียร์วันนี้เด้อครับผม
โอ้ย
ผมสิซื้อกินให้หนำสำล้านกันเลยทีเดียวเชียวมื้อนี้
โมเมนพ่อค้าน้ำมันเหรอติ
โอ้ก็ที่พ่ออยู่เลยครับจากสุรินทร์มากันหลายเติบอยู่
เอามาอยู่นี่คุณเป็นคนสุรินทร์เหรอ
นะครับ ครับคุณสุรินทร์
ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ผมคนไทยนั่นแหละแต่ว่าผมผมเติบโตอยู่ที่สุรินทร์ครับ ครับโอเคครับผมเอาไว้ตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ตอนกลางคืนก็พอเห็นผมดอกผมขึ้นมาตรงนี้แหละผมมีความสุขแล้ว
บ้าที
ฮะ
อันนี้มาเราก็ต้องขึ้นน้ำบอดตัว
โอ้มีสุดเพชรในผมวาสนา
โอ้ยตั้งแต่ย่างกับย่างมาเลยยังยีเสียชุดเพชรอยู่แหม่ เงืดไหลตัวเลยเนาะ
ครับผมสุดท้ายจริงๆครับฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับภาพยนตร์ไคอ้อนะครับผมของบอสโจยมนินทร์นะครับเห็นเล่าเป็นคนนัวหัวมวนแต่หนังเอาจริงมากๆนะครับผมฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ หนังเอาจริงมาก จริงจังมาก
ไคอ้อครับผม
ครับผม
เออ เออเพลงนี้ดีดีดี
เพลงใคร
ครับคันไอ้มาโสด ว่าอนุญาตจริงๆอ่ะ
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อคันป่าเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดแล้วเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวพะแล้วบ่สิเป็นผัวไผ อย่างใหญ่น้ำมาที่เขาห่วงน้องก็ลอยไฟ คันป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจก็คงกาแพ้ให้อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา บ่มีดอกน้องบอกไว้ความห่วงใย คงบ่มีภัยทักอายสำเนียกับลูกอายแล้ว ผู้ตัวอยู่พอบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดก็หมดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องเป็นผัวผู้ใด ก็เริ่มบานนี้
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย อีกไม่กี่นาทีนะครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์
ไม่ดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย บ่มีภัยอายสิเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่เนาะบ่ต้องทำมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็บ่เสียแล้วมายืนต่อแถวแล้วน้องก็บ่ เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบบ่ยังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ผ่านบางคนสักเสียหน้าบ่พอจนต้องเสียใจบทเรียนจากสู้สายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจำ ขออนุญาตเช็ค sound เพลงบ่โสดบ่อนุญาตให้จีบนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวหน่อยลำเพลินโชว์สาวหน่อยเพชรบ้านแพงสุคนค่ะ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมซื้อบัตรกันเด้อร่วมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านนอกเนาะพ่อเนาะ
แอน ใช่ตอนนี้ด้านนอกกำลัง
ซื้อบัตรเข้ามาได้นะคะ
หลั่งไหลกันมา
พ่อจ๋า
ซื้อบัตรหน้างานเท่าไหร่วันนี้ ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ครับเป็นงานกุศล
แมนค่ะ
ให้กับโรงเรียนครับอันนี้โรงเรียนอย่างเหงา
แมนค่ะ โรงเรียนบ้านแพงค่ะ
อ่าโรงเรียนบ้านแพง
แมนค่ะ พ่อจ๋ามื้อนี้อากาศดีดีได้พ่อ
อากาศดีมากเลย
ฝนบ่ตกรับรองได้เลย
สำ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศเข้ากลุ่มได้เลยครับวันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์สอดแจกจากบาง
ค่ะ แมนค่ะ สอดแจ้งค่ะ
ครับ มือนี้พี่น้องเอ่อที่ติดตามทางไลฟ์สด
ค่ะ
มีความประสงค์อยากร่วมกันอนุ อ่า อะไรครับ
ขอเพลงช้าก้อยให้ก้อย
ขอเพลงช้าก้อยเพลงหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอ่อนะพี่น้องอยากบริจาคกับผ่านทางเพจครับอันนี้ก็ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีหมายเลขทางใต้ให้ปักไว้ทาง
แมนค่ะ แมนค่ะพ่อ แมนค่ะอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องแมนค่ะ
ปักข้างล่างปักไว้ให้ครับผมและทุกบาททุกสตางค์ที่ ที่น้องมาร่วมกันวันนี้กับส่วนหนึ่งกับก็จะมอบให้กับทางโรงเรียนกับนี้ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านครับที่ทีมงานสาวน้อยและเพื่อนโชว์ได้มีส่วนหนึ่งครับเข้ามาร่วมกับสร้างสรรค์กับสถานศึกษาให้เจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่น้อง
แมนค่ะ ทางโรงเรียนแมนค่ะ
เอฟ ซี จากหลายๆสถานที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะเพลงช้ามาเพลงหนึ่ง
มาฟังเพลงซาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ ทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น
แม่นบอก
แมนค่ะ
อย่าเอาคนเก่ามาเอา
บอกเคยเปิดโตให้ไผฮู้ดอกว่าน้องเป็นผู้สาวเพิ่นจักแม่นว่าเขินหรือยานไผเห็น รูปคู่ก็บอกให้โพสต์ขึ้นเฟซอัปเดตว่าเฮาเป็นผู้บ่าวผู้สาวจะเถื่อเฮ็ดโตพอปานผู้บ่าวสำน้อยลีลอยไปนอกใจบ่ฮู้พอ หรือน้องบ่ดีสันบอกขอถามอายนะจ๊ะครับ ต้องเจ็บและช้ำย้อนหักอายหลายต่อใจบ่ได้ก็ย้อนหา อายอยู่ หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น ต้องเย็นให้พอ ต้องเป็นไฟงอบ่มีสิทธิ์เฮ็ดให้มีหน้าที่คอยท่ากับรอให้อภัยให้คนหลายใจจังอายหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น น้ำตากระเด็นเป็นเรื่องธรรมดาบ่อาจเรียกร้องให้อายมาเห็นค่าเฮามีหน้าที่เพราะว่าอายคือมาเธอเป็นเสียงาม บอกเคยเปิดโตก็บ่เป็นหยังดอกจังใดก็บ่มีค่าขอให้ไอเวทนานำลงว่าเสกความหักจากหัวใจเปลี่ยนพฤติกรรมซ้ำอายสิเศร้าหลายใจน้องคงตาย ไป ก่อน ฝากไว้นำกันละกันเด้อหากคนเจ้าสู่ต้องอยู่ให้เป็น ช่องทางนะคะ โดยค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ ขอบคุณพ่อโจยมนินทร์ค่ะ